อยากเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับหอยเบี้ยแล้วก็บ่วงนาคราช ว่าทำไมจับถึงได้มาทำสิ่งนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าตอนแรกอะค่ะ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบคือชีวิตอะมันล้มเหลวในชีวิต แล้วจนมาเจอตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง หรือว่ามาพบกับจิตเดิมแท้ของตัวเอง จากสภาวะที่เจอความล้มเหลวในชีวิต จนทำให้เราเนี่ยได้มาเป็นครูนะเป็นครูเป็นโค้ชที่สอนคนให้ยกจิต สอนคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยสัจธรรมของชีวิตหรือด้วยการค้นพบจากตัวเราเองที่เราเจอชีวิตที่มันล้มเหลวเนี่ยค่ะนะคะว่าความจริงแท้เนี่ยก็คือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดของเรา มันอยู่ที่จิตใจของเรา มันอยู่ที่ตัวเราหมดเลย ความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากตัวเราทั้งหมดเลย แล้วก็จริงๆแล้วทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ TikTok อีกอันนึงก็คือ TikTok ของครูหยกนะคะ ของครูหยกชยานีนะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาจิตของเขาไม่สามารถที่จะมาเกาะจิตใจตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะมีคือไม่สามารถที่จะกลับมาสู่หัวใจตัวเองได้ หรือไม่สามารถที่จะกลับมาสู่จิตเดิมแท้ของตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะรักตัวเองเป็นณโมเมนต์นั้น ครูก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้เขามีเครื่องยึดเกาะจิตใจ เมื่อก่อนนะทุกคนอยากจะขอแบบอะไรที่เป็นของครูเนี่ยเอามาได้ไหมเผื่อวันไหนคิดถึง เผื่อวันไหนรู้สึกว่าชีวิตเจอกับปัญหาแล้วจะได้นึกถึงครูอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของคนเลย เพราะว่าทุกคนอ่ะโดนฝึกมาแบบนั้นนะคะ คือฝึกให้มีการยึดเหนี่ยววัตถุ แต่ทีนี้ครูทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้คนอ่ะมีจิตที่ไปเกาะ มีอะไรที่ได้ไปเกาะ อย่าให้จิตมันเคว้ง อย่าให้จิตมันคว้าง แต่แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าจริงๆแล้วครูไม่ได้สอนให้ใครยึดติดกับวัตถุ ทีนี้ก็ครูก็เลยทำหอยเบี้ยขึ้นมานะคะ แล้วก็บ่วง ซึ่งมันจะด้วยเหตุด้วยไม่ได้ทำขึ้นมาแบบลอยๆนะ แต่มันก็มีกระแสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เสร็จแล้วครูก็จะสอนให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็กลับมายึดติดที่ตัวเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เรายึดติดแล้วก็เกาะให้แน่นที่สุดก็คือจิตใจนะคะ หรือจิตเดิมแท้ของเรา แต่บางคนเขายังไม่ได้รู้จักเลยว่าจิตเดิมแท้ตัวเองมันคืออะไร ความรักในตัวเองมันเป็นแบบไหน เราจำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยเขาก่อนนะคะ เพื่อให้จิตเขาเนี่ยได้รู้จักกับความรักหรือได้มีอะไรไปเกาะก่อนระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเขา ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่านี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็มีคนถูกหวยนะคะ แล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้นเดี๋ยวครูค่อยมาอัปเดตรีวิวให้ฟังนะ แต่วันนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ อธิษฐานจิตเอานะ ก็นี่แหละเหตุผลที่ทำมานะคะ เพราะอย่างนี้ไม่ได้คิดจะขายวัตถุหรือให้ใครมายึดติดวัตถุ สอนคนให้เป็นคนคนดีให้เป็นคน